มาดูเรื่องยาเสพติดอีกแล้วเนี่ยโอ้โห พิษภัยยาเสพติดมันไม่จบไม่สิ้นนะ
เล่าข่าวทุกวัน
เอออันนี้เป็นลูกชายงานการไม่ทำ
ครับ
คิดแต่จะเสพยาเสพยานี่แหละค่ะไม่พอใจก็ทำร้ายร่างกายคนเป็นแม่แม่ทนไม่ไหวบอกว่าฉันไม่ไหวแล้วจริงๆแจ้งตำรวจให้มาจับตัวลูกชายพอตำรวจมาปุ๊บอ้าวลูกชายไม่ได้คุ้มคลั่งไม่ได้อาละวาดตำรวจก็ไม่จับโอ้เป็นแบบนี้แม่บอกว่าฉันหมดหวังแล้วจริงๆยอมยกธงขาวเก็บข้าวของย้ายออกจากบ้านไปเลยค่ะ
เออ
มามาตื้อไปอะไรมาใจเย็น
มาแล้วถ่ายทำไมอ่ะ
ใจเย็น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 
อืมใจเย็นใจเย็นพี่
ถ่ายทำไม
แล้วเป็นยังไงเราเป็นยังไง
เข้ามาถึงบ้านแล้วมาด่าผมเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ด่า
เนี่ย
กูไม่ด่าอะไรกูบอกให้มึงเบาโทรศัพท์หน่อยกูพูดแค่เนี้ย
ฮะใช่ ด่ามาถึงด่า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 ทำไมอ่ะทำไมจะเอาไปโรงพักปะเนี่ย คุยกับพี่คนนี้ดีกว่า ตอบโรงพักเหรอ
พัดลมกูพังได้ไง
อ่ะพัดลมอะไรของมึง
ไปดู เอาแม่เอา เอาแม่ก็เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้ไหมก็เนี่ยมันจะทำแบบนี้อ่ะ
เนี่ยคุณผู้ชม
ครับ
ตำรวจมาเป็นกรรมการนะ
<laughs>
มากันหลายนายเลยทีเดียวค่ะพร้อมกับอาวุธก็คือไม้งามชายที่ถอดเสื้อคนนี้ยืนเอะอะโวยวายใส่ตำรวจแล้วก็ใส่ผู้หญิงอีกคนนึงทำท่าจะเข้าไปทำร้ายหญิงสาวอีกคนนึงด้วยพอไม่พอใจที่เห็นตำรวจหลายนายเนี่ยเขาถือไม้งามบุกมาถึงบ้านจะมาจับเขาค่ะคนที่แจ้งความเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือคุณแม่นางน้อยอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะบอกให้มาจับตัวลูกชายก็คือนายตุ้ยให้หน่อยได้ไหมก่อนหน้านี้อาละวาดทำลายข้าวของภายในบ้านเสียหายไปหมดอ้าว
แล้วนะคะบอยตุ้ยมึงเปิดค่อยๆหน่อยโทรศัพท์มึงหน้าโอ้ย มาถึงก็เอาเชียวว่าหาว่าฉันด่ามันกูด่าอะไรมึง เขาลุกขึ้นมาเขาทุบ พัดลมอ่ะ
ตอนนี้เรากลัวไหม
กลัวไหมป่ะ
กลัวสิ
อืม
ตายทีเดียวไม่ว่าหรอก
ยายแล้วลูกเขาเสพมานานยัง
โอ้โห ตั้งแต่เป็นนักเรียนแล้วติดคุกมาเนี่ยตำรวจไปจับกี่เที่ยวเลยเนี่ยไม่ไหวแล้วฉันจะตายเนี่ยหลานมันเนี่ยถาม
เรากลัวว่าเขาจะมาทำ
ใช่ทำแน่มันทำแน่ มันทำแน่หลายครั้งมาแล้วเลย
ดูสิ
สุดจะทนจริงๆผู้เป็นแม่บอกว่าสุดจะทนกับลูกชายคนนี้ติดยาเสพติดตั้งแต่สมัยเรียนงานการก็ไม่ทำแต่ขอเงินไปซื้อยาเสพติดวันไหนไม่ได้ก็จะเสพยาดุด่าแม่หยาบคายด้วยแล้วก็อาละวาดทำลายข้าวของในบ้านด้วยแม่ก็เลยไปแจ้งตำรวจมาจับแต่จังหวะที่ตำรวจไปเนี่ย ในตุ้ยกลับไม่ได้อาละวาดนะนอกจากมีอาการหงุดหงิดและเสียงดังเท่านั้นแล้วตุ้ยเนี่ยยืนกรานบอกว่าไม่ไปโรงพักนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ว่าคุณแม่น้อยแล้วก็หลานสาวเนี่ยร้องขอตำรวจบอกว่าให้จับตัวไปทีเถอะเพราะทนไม่ไหวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพึ่งใครแล้วถ้าตำรวจเนี่ยจับไปได้แล้วเนี่ยก็ปล่อยตัวออกมาอยู่ดีเอาฟังเพิ่มเติมฮะ
มันด่ายายว่ายายอย่างข้าวเนี่ยทำไว้เนี่ยมันก็สาดทิ้ง
อ๋อ อืม
อะไรอย่างเงี้ย พอไม่มีเงินก็ด่าแม่
อืม
ใช่แล้วแล้วหนูถามว่าต้องรอให้มันฆ่าเหรอ หรือว่ายังไงหรือว่าต้องรอให้ยังไงอะ
อืม
มันทำก่อนจนถึงมีข่าวอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าวันหนึ่งอะพี่มันฆ่าขึ้นมาทำไงอะเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง
คุณผู้ชมคะ เห็นตำรวจทำอะไรไม่ได้ แม่น้อยก็บอกว่าฉันยกธงแล้วกันยอมแพ้ เก็บเสื้อผ้าข้าวของเนี่ยย้ายไปเองก็ได้ไม่อยู่ดีกว่าอยู่ไปเดี๋ยวลูกก็ฆ่าตายเปล่าๆค่ะ
ครับ
แต่ว่าใจเย็นค่ะคุณแม่เรื่องนี้มีทางออกแล้วนะ เพราะว่าทางผู้กำกับการสภ.นครหลวงบอกว่าตอนนี้มีการหารือกับฝ่ายปกครอง แล้วก็หน่วยงานที่ดูแลเรื่องของการบำบัดผู้ติดยาเสพติดก็จะมีการนำตัวนายตุ้ยเข้าโครงการบำบัดยาเสพติด เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยหายขาด แล้วก็จะได้ไม่มีอาการคลุ้มคลั่งอีกต่อไปนะคะก็ให้ความหวังคุณแม่กลับมาเถอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะเอาตัวนายตุ้ยคนนี้แหละไปรักษา แต่ให้คุณแม่กลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม
ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชม เราเล่าข่าวแล้วแบบสะเทือนใจมาก ที่แม่คนหนึ่งต้องเก็บข้าวเก็บของออกจากบ้าน
ค่ะ
เพียงเพราะลูกชายเนี่ยคลั่งแล้วติดยาเสพติดทำร้ายคนในบ้านอ่ะ
ค่ะ
ตำรวจไม่จับสักทีอ่ะ
คือไม่ใช่ไม่จับพอไปถึงอ่ะพอไปเจอปุ๊บเขาไม่ได้คุ้มคลั่งแล้วไงทางเดียวก็คือจับไปรักษานั่นเองค่ะแต่แม่บอกอายุก็มากแล้วงานการก็ไม่ทำขอเงินแต่แม่อันนี้ก็ไม่ไหวนะคะ
เออ ครับ เออ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ